เปลี่ยนเถอะครับ ที่ให้เปลี่ยนน่ะเปลี่ยนมาใช้คาชายเลเทอร์ไวนิลเปลี่ยนเบาะให้เงาวับคาชายเลเทอร์ไวนิลเบาะเป๊ะสวย คาชายเลเทอร์ไวนิลลองดู
Shine, the ultimate in car care.
เมื่อชีวิตไม่อยากหยุดอยู่ที่เดิม ทุกสิ่งสามารถทุกทางเป็นไปได้ New Vios, all is possible.
ช่วงนี้มาติดตามภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ในช่วงรวยกับหุ้นค่ะ ตลาดหุ้นของไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ดัชนียังไปได้ไม่ไกลจริงๆค่ะ สลับลบสลับบวกนะคะ ถึงแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาจะสามารถปิดตลาดอยู่ในแดนบวกได้นะคะ แต่ว่าเรายังคงอยู่ในระดับที่ไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ แนวโน้มสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงและนักลงทุนต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงดีในช่วงของการเริ่มทยอยประกาศปันผลแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนวันครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนและมุมมองตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ มองยังไงคะ เรามีลุ้นที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ไหมคะ
สัปดาห์นี้น่าน่าจะยังนะฮะ
น่าจะยังนะคะ
น่าจะยังน่าจะยังนะน่าจะเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นไซด์เวย์อยู่นะครับ
เพราะอะไรคะทำไมถึงถึงน่าจะไม่ไปไหนไกลสำหรับดัชนีหุ้นไทยในสัปดาห์นี้คะ
ก็ยังยังเจอแรงขายอยู่นะครับปัจจัยก็ไม่มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้หุ้นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ ยังคงวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในกรอบนี้นะคะ ยังไม่ไปไหนไกลเท่าไหร่นะคะ
ใช่
ค่ะ
จะไม่ไปในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้
ถ้าลุ้นต้องลุ้นลุ้นสัปดาห์หน้ามากกว่านะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนักลงทุนควรปรับกลยุทธ์ยังไงคะคุณนิพนธ์คะ
ก็ช่วงนี้ก็ต้องเล่นเก็งกำไรนะฮะหรือว่าถือในหุ้นที่เคยแนะนำมานะฮะ
ค่ะ
อย่างหุ้นโรงไฟฟ้าที่ขึ้นมาแนะนำมาจากวันศุกร์นะครับบ้านปูพาวเวอร์ก็ยังถือต่อไปนะครับ หุ้นเก็งกำไรที่มีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับก็จะเป็น ล็อกเล่นะฮะเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็จะมี ตัวหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับ เอ เจ ดี พวกนี้ก็เล่นเก็งกำไรหมดนะฮะ ครับส่วนหุ้นขนาดใหญ่ก็ก็ต้องดูตามตามภาพราคาน้ำมันก็ทรงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การประกาศผลการดำเนินงานก็ออกมาเกือบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้อง ต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับ ไม่ค่อยแนะนำหุ้นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ คือช่วงช่วง
ดูดูอ่าไม่ไม่ค่อยแนะนำหุ้นรายตัวเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แต่ว่า
นะครับ
คือเหล่านี้คือเป็น คือเป็นหุ้นที่เป็นการ trading นะคะ
การการ trading นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตไปดูโรงไฟฟ้า
เชื่อว่าหุ้นจะขึ้นไปในที่สุดนะครับในที่สุดนะครับจะขึ้นไปแล้วขึ้นไปไม่ไกลนะครับขึ้นไปก็จบรอบของการขึ้นนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเดี๋ยวต่างชาติก็ซื้อเดี๋ยวก็ขายเดี๋ยวก็ short เดี๋ยวก็ long นะครับสถาบันในประเทศเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ขายนะครับเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมานะฮะ แต่จะลงก็ไม่ได้นี่ยังไม่มีปัจจัยลบตลาดก็จะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตกลับมาที่หุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะคะ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไหมคะ แล้วตัวไหนแข็งแกร่งสุดคะ ตอนนี้เราดูกราฟตัวของบ้านปูพาวเวอร์อยู่ค่ะ
ก็เป็นรายตัว ครับก็เป็นบ้านปูพาวเวอร์ขนาดฮะที่อยากขยับต่อขึ้นไปได้ยี่สิบเจ็ดหรือแปดบาทอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ มีโมเมนตัมที่ดีนะคะ
ส่วนตัวอื่นตัวอื่นก็ยัง ซี เค พี ก็ยัง sideway อยู่นะครับ ตัวบางจากพาวเวอร์ก็อยู่ในช่วงของการลงมาเพื่อสะสมหุ้นนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ตอนนี้ก็มีจะมีอยู่ตัวเดียวนะฮะบ้านปูพาวเวอร์
ค่ะ ก็ ยังคงเป็นกลุ่มนี้นะคะ มาที่กลุ่มของพลังงานนิดนึงนะคะ มีมุมมองราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้ยังไงบ้างคะ
ราคาน้ำมันช่วงนี้จะอยู่ในกรอบเลยนะครับ ของ ห้าสิบเอ็ดเหรียญและห้าสิบห้าเหรียญนะครับ ต้องเห็นราคาน้ำมันเบรกห้าสิบห้าเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเห็นหุ้นปตทปตทสผเนี่ยขึ้นต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าราคาน้ำมันยังไม่ขยับขึ้นไปราคานี้ก็จะเป็นแค่ปรับฐานอยู่นะครับปตทลงมาจาก สี่ร้อยสามสิบ มีแนวรับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหกนะฮะ ก็เป็นปรับฐานอยู่ระดับที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนปตทสผก็คงใช้เวอยู่ในกรอบของเก้าสิบกว่าเก้าสิบหกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอคำแนะนำหุ้น เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยด้วยค่ะ
เอ พี ชาร์ตยังไม่ค่อยดูดีคือไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ rebound ขึ้นมาก็คงต้องขายก่อนนะครับ
ค่ะ
แนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่ไม่น่าจะหลุดสามสิบ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะฮะ แนวต้านก็อยู่ประมาณสักสี่สิบสองบาทนะครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เองเริ่มเห็นการทยอยประกาศปันผลบ้างแล้วนะคะ ตามภาพตลาดส่วนใหญ่แล้วมันจะมีผลกระทบต่อ
ครับ
sentiment ยังไงไหมคะ
การจ่ายปันผลก็จะทำให้ดัชนีไม่ไปไหนนะฮะ พอพอปันผลพอ เอ็กซ์ ดี ที่จะลงนะฮะฉะนั้นตลาดหุ้นจะไม่ไปไหนนะฮะ ก็ตามที่บอกมาตั้งแต่ต้นปีต้นเดือนแล้วนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดูช่วงของ การเนื่องของกลางเดือนกุมมีนาไปแล้วถ้าขึ้นจะขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรลดพอร์ตไหมคะ
ลดพอร์ตไหมก็คือถ้าตลาดหลุดนะฮะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ติดต่ำกว่าหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ก็ควรจะลดพอร์ตการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะต้องต้องต้อง ต้องออกไปเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์
แต่ถ้ายังอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อยู่เนี่ยก็ยังซื้อได้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็ยังซื้อได้อยู่แล้วก็ขึ้นไปก็ขายทำได้แค่นั้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่ากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ฤดูแห่งการทยอยประกาศผลประกอบการ แล้วก็การประกาศปันผลเกิดขึ้นนะคะ เลยทำให้อาจจะมีแรงเทขายบ้างในช่วงที่มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้ภาพของตลาดในเดือนกุมภาพันธ์ไม่ค่อยจะไปไหนไกลนะคะ ไม่ได้ลงแรงแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงนะคะ เป็นช่วงของฤดูกาลการปรับฐานนั่นเองนะคะ จะไปลุ้นขึ้นกันอีกทีในช่วงประมาณกลางมีนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเป็นรายตัว แล้วก็เป็นการ trading ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันต้องจับตาดูที่ ห้าสิบเอ็ด เหรียญนะคะ จะมีแนวโน้มที่จะยืนได้อย่างแข็งแกร่งไหม ถ้าเกิดยืนได้แนวโน้มหุ้นในกลุ่มพลังงานก็มีโอกาสที่จะลุ้นอยู่ในบริเวณกรอบด้านบนต่อค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวคราวในแวดวงของตลาดทุนในช่วงข่าวจากห้องข่าวค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเรามาอัปเดตกันนะคะ ถึงการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ ที่ทางรัฐบาลเองพยายามที่จะขับเคลื่อนค่ะ แล้วก็พยายามจะผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการบริหารจัดการความมั่นคงด้านพลังงานนะคะ แต่ว่าทีนี้มีหลายคนจับจ้องค่ะว่า เอ๊ะ จะสามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วไหมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็ออกมาย้ำนะคะว่าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ภาคใต้ที่กระบี่นะคะ จะสร้างได้ก็ต่อเมื่อมีการทำการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่า อี ไอ เอ ตามขั้นตอนนะคะ ได้เสร็จสิ้นนะคะ จะไม่มีการให้ก่อสร้างหากไม่ได้ทำ อี ไอ เอ ซึ่งระยะเวลาของการทำ อี ไอ เอ เนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า หก เดือน หลังจากนั้นก็ต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นเองการลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชนที่อาจจะชนะการประมูลโครงการในเร็วที่สุดในช่วงปลายปีนี้อาจจะเป็นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไป ในขณะที่มาตรการการดูแลชุมชนบริเวณไฟฟ้าและกลุ่มที่คัดค้านที่อยู่ในพื้นที่ของภาคใต้ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องเดินหน้าดูแลนะคะ แล้วก็พัฒนาสร้างอาชีพที่ดีให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือต้องทำ อี ไอ เอ ก่อนนะคะ ไม่ได้ข้ามขั้นตอนแต่อย่างใดสบายใจได้ค่ะ มาดูที่อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันนะคะ ถือเป็นพืชทางการเกษตรที่มีการคอยควบคุมดูแลราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องจากทางฝั่งของกระทรวงพาณิชย์นะคะ แต่ทีนี้เองค่ะมันมีกลไกในการที่จะช่วยดูแลเกษตรกรได้ดีขึ้นนะคะ ผ่านพระราชบัญญัติพรบปาล์มน้ำมันนะคะ ซึ่งล่าช้ามากๆค่ะ ล่าสุดทางสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็เลยออกมาทำหนังสือนะคะถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ร้องไปที่นายกค่ะ ขอเร่งรัดหน่อยนะคะ อยากจะให้ส่งร่างพระราชบัญญัติปาล์มน้ำมัน และก็น้ำมันปาล์มเข้าสู่ที่ประชุมสนชให้เร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าล่าช้ามาปีหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรบฉบับนี้ผ่านปุ๊บเนี่ยทุกภาคส่วนจะได้ผลดีนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ตัวแทนผู้รับซื้อผลปาล์มนะคะ เพราะว่าพรบฉบับนี้จะช่วยควบคุมตั้งแต่กระบวนการปลูกไปจนถึงการเก็บผลปาล์มนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าเกษตรกรพยายามจะผลักดันให้พรบฉบับนี้ผ่าน แต่ตอนนี้ยังช้าอยู่ เพราะฉะนั้นรอการชี้ขาดที่สนชนะคะ ก็ต้องลุ้นกันดูค่ะว่าพรบฉบับนี้จะคลอดออกมาได้เร็วไหมและจะช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันได้หรือเปล่าค่ะ ค่ะ
โรงไฟฟ้าถ่านหินก็ต้องรออีกสักสองปีนะ
ประมาณนั้นค่ะปีสองปีรอนิดนึงนะคะ
อืม ตอนนี้ชาวบ้านก็เลยอุ่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ฮะ
ช้าแต่ชัวร์ค่ะ
ค่ะ ผู้ที่ปักหลักชุมนุมเมื่อวานนี้ก็เดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเอง ยกเลิกการชุมนุมไม่มีการชุมนุมหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ยังคงต้องเกาะติดกันต่อในวันนี้ทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือกรณีของทาง ดี เอส ไอ ที่ยังคงปฏิบัติการที่บริเวณวัดพระธรรมกาย วันนี้วันที่ ห้า แล้ว
ค่ะ
จะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังพลก็เริ่มประจำการแล้วนะคะ ที่ด้านหน้าวัดพระธรรมกายเกาะติดกันต่อนะคะส่วนวันนี้เราทั้งสามคนกับรายการข่าวข้นรับอรุณหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความร่วมมือระหว่างจังหวัดน่าน เนชั่นทีวี และธนาคารกสิกรไทย ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมกิจกรรม Nation Bike Thailand สองพันสิบเจ็ด ปั่นรักป่าน่าน ปั่นบุญครั้งที่สอง ปั่นชมวิถีชีวิต